สี่ราศีดวงพุ่งแรง โชคชะตาฟ้าลิขิตจะมีโชคลาภ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีดวงพุ่งแรง โชคชะตาฟ้าลิขิตจะมีโชคลาภ ได้แก่ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน เริ่มเจอแสงสว่าง ฝันจะเป็นจริง การงานได้รับการโปรโมชั่น มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นเวลาที่เหมาะในการทำงานเสริม หรือทำในสิ่งที่ชอบ ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ ช่วงปลาย หากคิดลงทุนทำกิจการส่วนตัว ต้องขอสนับสนุน จะประสบผลสำเร็จได้เร็ว การเงินมีความสามารถในการหาเงินหมุนเวียนได้อย่างคล่องแคล่ว การเดินทางจะนำโชคลาภมาให้ มีลาภจากการเสน่หา ความรักร่าเริงสดใส มีคนมาแจกขนมจีบมากมาย เพราะความเจ้าเล่ห์ หากคิดจะลงจากคานจึงไม่ใช่เรื่องยาก ส่วนคนมีคู่แล้ว ปองดองเข้าอกเข้าใจกันจนน่าอิจฉา ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ไม่หยุดนิ่งในการหาเงิน การงานช่วงต้นสดใส มีการเริ่มต้นที่ดี เป็นจังหวะที่เหมาะในการมองหางานเสริม หางานใหม่ คุณจะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ แต่ก่อนจะตัดสินใจควรหาที่ปรึกษาที่ไว้วางใจได้ด้วย จะได้ไม่ต้องผิดพลาด การเงินขึ้นขึ้นลงลง ช่วงต้นมีโชคลาภ มักได้อะไรมาง่ายๆแต่พอช่วงปลายก็ต้องเสียไปง่ายๆ เช่นเดียวกัน มีดวงจะเสียเงินกับยานพาหนะ ความรักที่เคยสุขสดใส เริ่มแผ่วลง ให้พูดจากันดีๆ มีเกณฑ์มือที่สามเข้ามาแทรก ส่วนคนโสดต้องแอบลักเล็กขโมยน้อยกับแฟนคนอื่น ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มักหลงรักคนมีเจ้าของ ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม หวั่นไหวกับเรื่องของความรัก การงานมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ถึงแม้จะเหนื่อยกายแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ทำให้หัวใจพองโต ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น ได้รับการมอบหมายงานสำคัญ เพื่อนสนิทและครอบครัวเป็นกำลังสำคัญ การเงินรู้จักเก็บ รู้จักใช้ จึงมีการจับจ่ายอย่างไม่ขัดสน ช่วงนี้เน้นการหาเงินมากกว่าใช้เงิน จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงมากกว่าการเสน่หา ความเสน่หาเร่าร้อน โดยได้ใจทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ มีคนมารุมล้อม แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกเอง ส่วนคนมีแฟนแล้ว คนรักเอาอกเอาใจเต็มที่ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ต้องรู้จักการรอบ้าง ถึงจะประสบความสำเร็จ การงานช่วงต้นไม่เด่นมาก เป็นการรอจังหวะ ช่วงปลายจะรุดหน้ากว่าใคร ได้รับคำชม ผู้ใหญ่ให้ความเชื่อมั่น เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องตักตวง สิ่งใดที่อยากเสนอแนะ อยากเปลี่ยนจะได้รับการตอบสนอง การเงินค่อยๆไหลมาอย่างช้า ช่วงนี้มีคนคอยสนับสนุน และหาช่องทางให้ จึงไม่เหน็ดเหนื่อยมากนัก ช่วงกลางได้ของถูกใจจากคนมีอายุ ความรักคนโสดที่รอมานานจะมีข่าวดี กามเทพเริ่มแผงสอนถูกคนแล้ว ส่วนคนมีคู่แล้ว รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่เสมอ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ